สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะผมกับร้านยางตนกนะฮะ
ไม่ร้อย ส่งอย่าง
ของดีเมืองปทุมนะฮะวันนี้ครับผม เราพามาดูรถแนวครอบครัวกันบ้างนะฮะมาเปลี่ยนล้อกับ เปลี่ยนล้อพร้อมยางนะฮะกับทางร้านเรานะโอเค นี่ป้ายแดงมาเลยนะครับผมป้ายแดงอีกแล้วครับผม ร้านตนกมีแต่ป้ายแดงครับ <laughs> ดู
ใบแดงล้วนๆใบแดงล้วนๆนี่
94ครับ
เอาสิครับ
94 92ครับ
ลูกค้าบอกว่าแค่ออกรถ3 กิโลมาจัดยางเลยจัดล้อ
<laughs>
ต้องมาไหนต้องมาร้านยางตะนก
ต้องโดนครับต้องโดนนะโอเควันนี้เราพามาดูแนวครอบครัวกันบ้างครับผมเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจฮะอยากจะเอาแนวครอบครัวมาแต่งสวยมากอะไรบ้างเราก็จะมานำเสนออันนี้จะเป็น คันแรกของเรานะผมแนวครอบครัวนะฮะ Mitsubishi Xpander Cross นะครับผม โอเคก็ยังใหม่อยู่เลยฮะ ป้ายแดงล้วนๆครับนี่ โอเคครับผมมาดูล้อนะฮะอันนี้เป็นล้อ งานออโต้ครับผมงานออโต้ flow forming ล้อเบาอีกแล้วฮะนี่ ออโต้ AOW flow forming นะครับผม เดี๋ยวเราเปิดกล่องฮะให้เฮียเปิดกล่องฮะ
มา เปิดพิธีดูล้อกัน
อันนี้ขอบ10ขอบ10อะไรขอบ 18กว้าง8ครึ่ง
8
เปิดกล่องเลยครับผม
เป็นล้องาน auto option Performing
ลาย BBS
BBS
ลาย BBS ต้องบอกว่าลาย BBS เลยกันนะ
งานมาตรฐานครับล้อเบา
นี่
Performing นะ
ล้อเบาล้อเบา
ว่าไง หาแล้วไม่หาอะไรไม่ได้วันนั้นตาเฮงมันยังมีอยู่อ่ะ นี่ดูล้อกัน
นี่ครับผมดูล้อนะครับกล่องออก กล่องถ่ายแล้ว <laughs> นี่แทนแทนแทน
เนี่ย ค่อยๆเปิดเนี่ย นี่
นี่ครับผม อันนี้สีอะไรเฮีย
GM ดักกัน
ดาร์กกัน
GM
สวยครับผมสีนี้สวย
มีฝาด้วยครับมีฝาด้วย
นี่มีฝาครบ
ฝายังเหมือนแท้เลยเนี่ย
เหมือนแท้โอเคเอาเป็นว่าเหมือนแท้แล้วกัน
ก็คือก๊อปแท้ไง
ก็แท้
ก๊อปแท้
ก็ปี
พูดให้ดูดีหน่อยก็คือเหมือนแท้
เหมือนแท้
<laughs> นี่ครับผมลาย BBS
ตอนแรกมันฝามันจะโล่งๆหน่อยถ้าเราไม่มี
อันนี้ของปลอมก็ปลอมนี่ของปลอมมันจะเล็ก
อันนี้เวลาเราใส่
อะไรทำไมมาแค่
นี่ลาย BBS ครับผม
เราใส่เข้าไปแล้ว
กลายเป็นของแท้ทันที
ก็ ออกแท้ทันทีแล้วก็จะเนียนๆครับ ดูลายเส้น
<laughs> นี่
เส้นที่ฝา ค่อนข้างจะเก็บรายละเอียด
เหมือน เก็บงานสวยครับผมนี่ลายนี้ครับผม
มือดูโดยรวมของล้อ
นี่
นี่โดยรวมของล้อ
ดู โดยรวมของล้อผมนี่สวยงาม
นี่ครับ ถ้าเป็นงาน auto option อ่ะสังเกต AOW เนี่ย
นี่ นะครับผม
Performing ย่อมาจาก Performing ราคาป้าย 7,800 บาท ร้านเราไม่ขาย
นี่ เราขายที่
26,000 บาท
ต่อชุด
ต่อหนึ่งชุดโปรโมชั่นไป
โอเค
รอเลขดูรายละเอียดครับ
นี่สวยครับผมดูมิติล้อครับผมนี่ งานออโต้นะผม Flow Forming ลาย BBS นะครับผม ถามว่าถ้าลูกค้าต้องการล้อแท้ก็บอกเราได้ครับผมเราสามารถหาให้ได้ฮะ แต่อันนี้สำหรับงบจับต้องได้ครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามารอดูยางครับผมตอนนี้รอยางนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม ครับผมก็ยางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ทีมงานกำลังประกอบอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูยางกันนะครับผมเป็นยาง Bridgestone นะฮะ Bridgestone Tessino นะฮะ Tessino ป่าวะอ่านไม่ออก <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม นี่255 45 18นะครับผม โอเคใช้ยาง Bridgestone นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราให้เขาประกอบแป๊บนึงนะครับผมแล้วเรามาดูกันฮะ ว่าเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมโอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้า Xpander นะฮะป้ายแดงนะฮะเดี๋ยวเราจะรีบรีวิวนะครับผมเพราะลูกค้าเขามีธุระต่อนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูล้ออีกทีนะครับผมอันนี้เป็นล้อ งานออโต้นะครับ Performing ล้อเบานะฮะงาน BBS นะครับผมลาย BBS ขอบ18นะครับผมนี่สวยๆครับผม อย่างที่เห็นในข้างต้นแล้ว โอเครัดยาง Bridgestone นะครับผม Bridgestone อะไรไทซิโน่สักอย่างเนี่ย ยางปีใหม่ครับผมนี่ โอเคสเปคยางครับผม255 45 18นะครับผม ก็จะประมาณนี้ Xpander รถสายครอบครัวครับผมนี่โอเคเดี๋ยวเรามาดูล้อหลังครับผม นี่นะครับผมล้อหลังก็จะประมาณนี้เบอร์เดียวกันครับผมยางเบอร์เดียวกัน ล้อขอบ18งานออโต้ flow forming ลาย BBS นะครับผม โอเคประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวให้ดูรวมๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมสายครอบครัวนะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจครับผมทางร้านเราจัดให้ฮะนี่ Xpander โอเค ก็ฝากอีกหนึ่งผลงานจากร้านยางตานกนะครับผมสนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลยครับผมโอเคครับผมวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ